ตอนนี้ผมอยู่แถว Imperial World ลาดพร้าวนะครับผมสงสัยว่า คนย่านลาดพร้าวเนี่ยถ้าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เราสามารถไปรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วไปต่อ Airport Link ได้หรือเปล่า เพราะปกติเราต้องเข้าไป ในเมืองไปต่อที่มักกะสัน หรือก็ที่หน้าร้านครับผม นั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะไปต่อได้ตรงสถานีไหนไปกัน ตอนนี้ผมถึงสถานีหัวหมากกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาจะเชื่อมต่อกันตรงไหนเนาะนี่มารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลยครับผม Let's go ข้างๆมีห้างด้วยฮะใกล้กับสถานีมหาดไทยเนาะ มีร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้ครับผม นะ แล้วเราจะเดินทางไหนเนาะ น่าจะทางนู้นแหละ ซึ่งสถานีหัวหมากนะภายในสถานีก็กว้างขวางนะ นี่ มีหลายจุดเลยนะ กว้างกว่าสถานีอื่นนะน่าจะเป็นสถานีจุดเชื่อมต่อด้วยแหละก็เลยทำใหญ่โตหน่อย นี่ โอ้มีรปภ.ด้วยนี่ก็ถามรปภ.กันอยู่ สาวๆถามเพราะรปภ.หล่อหรือเปล่า ไปเราออกไปทางนี้กัน ตอนนี้ผมอยู่ในสถานีหัวหมากของ Airport Rail Link แล้วนะผม ซึ่ง เดินก็ไกลหน่อยๆนะ ตามที่ได้เห็นนะครับผม ซึ่ง ในนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครบครันเลย ใครที่จะเดินทางไปในเมืองไปตรงมักกะสันหรือจะไป สุวรรณภูมินะครับใช้ Airport Rail Link ได้นะครับผมซึ่งเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับผม ส่วนMRT สีเหลืองก็จะเป็นของหน่วยงานหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็เป็นของการรถไฟเหมือนกัน กระทรวงราง นั่นแหละครับผม มาใช้กันได้นะจาก MRT สีเหลือง Airport Rail Link ไปสุวรรณภูมิซึ่งสามารถเดินทางไปสนามบินได้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเมืองไปต่อที่มักกะสันนะครับผมหรือที่นารามนะเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาต่อ Airport Rail Link ไปสนามบินได้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่อยากขับรถไปสนามบินนะครับ ตอนนี้นั่งรอถ่ายรถไฟฟ้านะ ตรงนี้